เห็นงูเขียวรัดตุ๊กแก คอหวยไม่พลาดส่องเลขเด็ด วันนี้ค่ะ 11 สิงหาคมที่บ้านเลขที่ 268 ตำบลศรีสุดโท อำเภอบ้านดุง จังหวัดอุดรธานีค่ะ เจ้าของบ้านนะคะได้ถ่ายคลิปขณะที่งูเขียวพระอินทร์ตัวใหญ่กำลังรัดตุ๊กแกแน่น หวังกินตับแล้วก็ฆ่ากันให้ตายไปข้างหนึ่ง แม้เจ้าของบ้านค่ะจะเดินเข้ามาใกล้งูเขียวแล้วก็ตาม งูเขียวก็ยังคงใช้ลำตัวที่ยาวรัดตุ๊กแกแน่น และไม่มีท่าทีจะยอมปล่อย ส่วนตุ๊กแกค่ะทำได้เพียงกระดิกหางไปมา คาดว่าตุ๊กแกเนี่ยคงจะไม่รอด แต่สุดท้ายเจ้าของบ้านก็ได้ใช้ไม้นะคะเขี่ยให้งูเขียวและตุ๊กแกแยกออกจากกัน โดยงูเขียวค่ะก็ได้เลื้อยหนีออกจากบ้านไป ส่วนตุ๊กแกค่ะที่กำลังหายใจรวยริน พอฟื้นขึ้นมารอดตายก็รีบไต่ขึ้นเพดานบ้านไป เจ้าของบ้านบอกว่าไม่อยากฆ่างู เพราะว่างูเขียวมันรัดตุ๊กแกเพื่อจะกินเป็นวัฏจักรของสิ่งมีชีวิตในโลก หลังเกิดเหตุการณ์ดังกล่าวค่ะชาวบ้านแล้วก็คอหวย ที่รู้ข่าวก็ต่างมาพูดคุยถามไถ่และไม่พลาดที่จะส่องเลขเด็ดบ้านเลขที่ 268 ไปซื้อหวยเสี่ยงดวงงวดนี้หวังรวยค่ะ